สวัสดีค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะช่วงนี้ยายจ๋าไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดกับพี่น้องเลยเนาะไม่ค่อยสบายนะคะวันนี้ยายจ๋าจะมาอัปเดตเกี่ยวกับฉีดวัคซีนเนาะ อ่าตั้งแต่วันพฤหัสที่ผ่านมานะคะ วันพฤหัสที่ยี่สิบสามใช่ไหมใช่ยี่สิบสามนะคะตอนสิบเอ็ดโมง อ่ายายจ๋าฉีดโมเดอร์นานะคะมีการอ่า infectie เนาะก็คือว่ามีอาการยังไงนะคะ ยายจ๋าไม่ค่อยดีเลยแหละคันเนื้อคันตัวเออไม่สบายปวดกระดูกกระเดี่ยวเนาะไขมันบวมนะคะสำหรับวันพฤหัสหลังจากตอนบ่ายมาก็รู้สึกอาการอย่างนั้นกินยาแก้ปวดธรรมดานะคะ วันศุกร์ก็มีอาการเหนื่อยไปทั้งตัวแล้วรู้สึกนอนแน่นหน้าอก แน่นหน้าอกนะคะก็พยายามเนาะอ่าพอเย็นมาก็อาบน้ำแต่งตัวเพื่อจะทำคริสต์มาสกับลูกๆนะคะแต่ไม่ค่อยดีกินอยู่กับยาปกติถ้าอยู่บ้านเนี่ยยายจ๋าจะต้องขึ้นไลฟ์คุยกับพี่น้องเลยนะคะเนาะพอเช้าวันเสาร์ตื่นมาอีกทีคืนวันศุกร์เนี่ยนอนแย่มากนะคะ อ่าเช้าวันเสาร์ตื่นมาอีกทีอ่ารักแร้บวมเป็นก้อนขึ้นเลยหรือเป็นเพราะเรามูฟตลอดเขาเรียกว่า เราไม่อยากนอนไม่อยากนิ่งแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรหนักนะคะอยู่ที่บ้าน อ่าเพื่อที่จะ ถ้านอนกลัวน็อกน็อกแล้วจะลุกไม่ขึ้นประมาณนั้นในความคิดของยายจ๋าตั้งแต่ไปฉีดมาก็ทำนั่นทำนี่ในบ้านนะคะกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเนาะ ลูกสาวก็เลยว่าก็เพราะมูฟไม่หยุดไงจริงๆเขาให้พักผ่อนว่าไง <laughs> เอาความคิดแตกต่างนะคะพอวันพฤหัสอ่าพอวันเสาร์โทษทีนะคะวันเสาร์เนี่ยรักแร้บวมอืมแขนยกไม่ขึ้นมันดึงทั้งหมดเลยเวลาเรานอนเราจะแน่นหน้าอกหันใจเราจะแน่นหน้าอกข้างซ้ายลงไปช่วงแถบนะ เมื่อวานตื่นมาความรู้สึกเอ่อบวมของเนี่ยมันใหญ่ขึ้นนะคะเนี่ยพอยกแขนอย่างเงี้ยมันจะขัดแล้วตึงชาไปถึงศอกเนาะ อ่าพอทับลงอย่างนี้มันจะมาทับก้อนไอ้เนื้อตรงนี้ใช่ไหม อ่าหมอบอกว่าเส้นมันสปันนะคะก็เลยมันก็เลยทำให้บวมขึ้นมาได้อินเฟคซีของของ ของ วัคซีนเนาะโมเดอร์นานะคะแล้วทีนี้วันนี้ก็ไปหาหมอมาหมอก็ให้พักทั้งอาทิตย์ เพราะร่างกายยังไม่ดีแต่ยายจ๋าก็บอกว่าคนอื่นเขาไม่เห็นเป็นไรเลยทำไมยายจ๋าถึงรู้สึกแย่กินยาทุกวันเลยตอนนี้กินยาอ่าเขาเรียกยาคลายเส้นด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้มันฟัสมันแน่นไปหมดเลยตั้งแต่ต้นคอลงไปแขน แล้วแขนชาด้วยนะคะหมอก็เลยบอกว่าก็ออกกำลังกายพอยกขึ้นอย่างนี้มันจะตึงหมดเลยนะคะมันจะตึงหมดเลยเนาะ ทั้งแถบเลยนะคะ หมอก็บอกว่าค่อยๆออกกำลังกายแล้วก็พักผ่อนมากๆมันเป็นเรื่องธรรมดาหมอบอกว่าดีนะร่างกายคนที่ฉีดวัคซีนแล้วเขาเรียกว่าร่างกายรู้ทันทีว่ามีเชื้อโรคเข้ามาเขาคืออินเฟคซีก็คือไฟทันทีอ่ะยายจ๋าก็เลยพูดขึ้นโอ้ฉันป่วยนี่ดีเหรอสำหรับฉีดวัคซีนฉันพูดยายจ๋าพูดกับหมอนะคะหมอบอกว่าใช่อันเนี้ยมันไม่ต้องกลัวนะคะมันเป็นการ อ่าร่างกาย อ่า fighting กับอ่า วัคซีนที่ฉีดเข้ามานะเป็นผลดีว่างั้นโอ้ย <laughs> หมอก็เลยเขียนให้หยุดอีกหนึ่งอาทิตย์นะคะพักผ่อนเต็มที่เพื่อที่จะให้ไอ้บวมตรงใต้ขี้แร้เนี่ย พี่พี่คนหนึ่งเนาะโทรไปยายยายจ๋าก็บอกว่าน้องที่ทำงานด้วยกันนะคะน้องเป็นใต้รักแร้บวมหลังจากฉีดวัคซีนมาสองวันอุ้ยน้ำเหลืองหรือเปล่าเป็นต่อมน้ำเหลืองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็เลยบอกว่า ก็มันไม่เคยเป็นมาก่อนแล้วทีนี้มันเป็นเพราะวัคซีนหรือเปล่าอืมเราก็เลยข้องใจไปถามหมอหมอก็กดวันนี้ก็เริ่มยุบลงแต่ก็ยังเจ็บมากกดลงอย่างเงี้ยมันคือแน่นทั้งแถบนะหมอก็เลยบอกว่ามันไม่ได้เป็นอันตรายมันไม่ได้เป็นหนองเป็นอะไรหรอกมันเป็นเพราะอาจจะเส้นหรืออาจจะยาหรือว่ามันอาจจะเป็นอะเลอร์ยีก็คือแพ้วัคซีนตัวนี้เท่านั้นอืมแต่ออกมาดีคือร่างกายเธอจับทันทีที่มีเชื้อโรคตัวอื่นเข้ามา ว่างั้นนะคะวันนี้ก็เลยมาอัปเดตให้ฟังเนาะ แล้วก็อยากบอกพี่พานีหรือว่าพี่ที่อยู่ฮอลแลนด์นะคะฉีดเข็มสองเป็นยังไงบ้างมาเล่าสู่กันฟังเนาะตัวยายจ๋างอมเลยนะคะอยากขึ้นไลฟ์สดด้วยแต่ก็เหนื่อยๆมันเพราะว่ามันยึดไปทั้งหมดเลยนะคะแถบนึงเนี่ยแขนยกขึ้นเนาะยึดไปทั้งหมดเลย <laughs> ไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่เนาะก็ขอพักผ่อนก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆก็
แม่ยังใส่ชุดนอนอยู่เลย
เด็กๆดาดายังใส่ชุดนอนเมื่อคืนยาดามานอนด้วยพรุ่งนี้ด้วยอ่าเย็นนี้ด้วยนะคะสองวันเพราะแม่ทำงานเช้าไม่ได้ไปโรงเรียนก็จะได้ไม่ต้องตื่นเช้ามาส่งยาดาคนเก่งนอนกับย่าไอ้เนาะ ยาดา happy สุดๆกับของขวัญคริสต์มาสใช่ไหม
Happy Christmas
เออเอ
and Happy New Year.
อ ชุดนี้ก็ชุดชุดของขวัญมาม่าซื้อให้ใหม่วันคริสต์มาสด้วย
ใช่อันนี้เดี๋ยวถ้านอนแล้วมันจะอุ่นอุ่น
โอ้นอนแล้วมันจะอุ่นๆเพราะว่ายาดาชอบแอบไปนอนที่เต็นท์ใช่ไหม
ใช่
โอ้ โอ้ยาดาไม่นอนบนเตียงกับม้าเหรอเพราะนอนกันสองคน
ไม่
นั้นยาดาชอบแอบหนีมานอนที่เต็นท์ในห้องนั่งเล่นนะแม่ก็ต้องมานอนที่โซฟานะโอเคยังไม่ได้หวีผมเลยเนี่ยยายเพิ่งกลับมาจากหมอ เนาะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะถ้ามีอาการยังไงเนาะก็ลองมาเล่าสู่กันฟังแต่มุมของยายจ๋าหมอบอกว่าดีร่างกายเขาเรียกว่าจับเชื้อโรคได้ทันทีอะไรประมาณนั้นก็มาดูกันแกบอกว่า don't worry ก็คืออย่าคิดมากนะยายจ๋าว่างั้นอันเนี้ยดีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก็ดีขึ้นเพราะเนี้ยก็เริ่มเริ่มอ่อนลงแล้วนะคะเพียงแค่แน่นหน้าอกเนี่ยมันอาจจะเกี่ยวกับ ไอตัวนี้แหละไอตัววัคซีนนี้แหละนะคะ เนาะก็แค่หมอแนะนำก็แค่ให้กินยาแก้ปวดเนาะแล้วก็ยาคลายเส้นที่ตัวยายจ๋ามีเพราะมันจะ อ่าเขาเรียกว่าไม่มีอะไรเพิ่มเติมก็พักผ่อนนะคะก็หวังว่าจะดีขึ้นเนาะมาเล่าสู่กันฟังนะคะว่าใครเป็นยังไงบ้างการฉีดวัคซีนเนาะสังเกตตัวเองให้ดีนะคะหนึ่งสิ่งสำคัญคือพักผ่อนเยอะๆอืมเนาะขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะอันนี้คือสิ่งที่ยายจ๋าเจอในตอนนี้นะคะแต่ก็โชคดีมีลูกมีหลานมีสามีอยู่บ้านคอยทำนั่นทำนี่ไว้ให้เนาะอ่าแล้วก็ขอบคุณทุกๆคำอวยพรด้วยนะคะเนาะเวลาแห่งความสุขวิดีโอคริสต์มาสมีความสุขมากๆถึงแม้จะเหนื่อยอ่าดอกหมอถามว่า ยายจ๋า good เอ่อเขาถามว่าวันคริสต์มาส happy ไหม happy แต่ฉันก็งอมกินยาเออฉันเข้าใจกันว่า <laughs> แต่ก็ทำให้ลูกครอบครัวมีความสุขนะคะอืมก็ด้วยสามีด้วยลูกเนาะดูแลอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งนะคะที่ยายจ๋าอยากบอกทุกๆคนถ้าเราเจ็บป่วยอยู่ต่างแดนมีสามีที่เข้าใจเนาะมีคนดูแลอันนี้ก็เป็นความอุ่นใจอย่างหนึ่งนะคะเนาะแต่ถ้า เราไม่ได้อย่างนั้นเราก็ต้องลุกเติมพลังลุกขึ้นมารักษาตัวเองให้เต็มที่อย่าห่วงแต่น้อยเนื้อต่ำใจชีวิตเราก้าวมาถึงวันนี้แล้วหลายๆคนอาจจะเจอเรื่องแย่ๆแต่ยายจ๋าอยากบอกทุกๆคนว่าถ้าวันนี้เรายังมีสุขภาพที่แข็งแรงนะถ้าวันนี้เรายังมีชีวิตอยู่เราย่อมมีโอกาสที่จะหาสิ่งดีๆให้กับตัวเองได้แน่นอนถ้าเราไม่ถอยนะคะ เจ็บป่วยธรรมชาติหนีกันไม่พ้นเราก็ต้องดูแลตัวเอง เนาะ คิดถึงสุดใจอยากไปกอดแม่ขอให้โรคภัยไข้เจ็บปีนี้ให้เบาบางผ่านไปนะคะอันนี้วันนี้คุยกับหมอเนาะก็ได้ข่าวแล้วนะคนแก่ปีหน้าเริ่มเข็มที่สี่นะคะแล้วทีนี้เขาก็จะผลิตยาเหมือนเป็นเม็ดออกมาแล้วนะคะว่าใครมีอาการยังไงอะไรหรือว่าคนไหนไม่ฉีดอาจจะได้กินยาเม็ดอะไรอย่างเงี้ยก็คือการพัฒนาของ อันนี้ข่าวของเบลเยียมนะคะเนาะการบอกเล่าออกมาจากหมอเตรียมตัวเข็มที่สี่ยายจ๋าคงคิดว่านะคะไอ้โควิดเนี้ย มันมาแล้วมันไม่ไปไหนเนาะยิ่งเห็นไหม เขาเรียกว่ามัน ขยายไปเรื่อยอ่ะเอ่อเพิ่ม เขาเรียกอะไรอ่ะแปลงร่างประมาณนั้นเนาะเปลี่ยนเป็น อ่ายี่ห้อนั้นประเทศนี้มาสารพัดแบบนี้นะคะแต่ว่าอ่าเขาเรียกว่า หมอหรือว่าคนใหญ่คนโตแต่ละประเทศก็ไม่ได้นิ่งนอนใจพยายามพัฒนาหายาดีๆเพื่อที่จะเอามา fighting นะเอามาดูแลรักษานะคะคิดว่าคงจะต้องฉีดวัคซีนแบบนี้ตลอดไปหรือว่ามียาเพิ่มเติมมาจากทางอื่นเพราะทางเบลเยียมก็มีข่าวแล้วว่าเขาจะทำยาเป็นเม็ดออกมานะคะเนาะก็มาดูกันขอให้หมอหรือว่าบรรดา อ่าด็อกเตอร์เนาะวิจัยสิ่งดีๆเพื่อมาต่อต้านโรคโควิดเนาะให้มัน อยู่ได้อย่างปลอดภัยให้มากที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องช่วยเหลือตัวเองด้วยการ ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะนี่คือหัวใจสำคัญที่จะอยู่กับมันได้อย่างปลอดภัยวันนี้เรายังโชคดีเพราะเรายังไม่เป็นนะคะแต่มันจะ รอดไปถึงไหนเพราะเราอยู่ในหมู่มวลเนาะโรคภัยไข้เจ็บแล้วตอนนี้อืมแต่ว่ามันก็ เขาเรียกว่าเราเริ่มชินกับการที่เจอโรคภัยไข้เจ็บแล้วเราไม่ ไม่วิตกแล้วว่างั้นแต่ว่าก็อย่านิ่งนอนใจหรือว่าอย่าชะล่าใจจนเกินไปนะคะดูแลตัวเองให้ดีเนาะป้องกันตัวเองรักษาความสะอาดเพื่อตัวเราจะได้ไม่เป็นตัวเพื่อเชื้อนะคะแล้วก็ครอบครัวของเราด้วยเนาะคลิปนี้ยายจ๋าก็ มาฝากไว้แค่นี้นะคะแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะทุกๆคอมเมนต์นะโชคดีนะวันนั้นยายจ๋าได้ทำวิดีโอก่อนที่จะป่วยนะสองวิดีโอติดกันนะคะแล้วก็ได้วิดีโอเด็กๆลูกสาวส่งมาให้ได้ให้พี่น้องดูเนาะขอทุกท่านมีความสุขมากๆถ้ายายจ๋าสดชื่นแล้วก็จะมาไลฟ์สดพูดคุยกับพี่น้องตามเคยนะคะคิดถึงคิดถึงสุดใจเนาะเนี่ยน่วมตึงไปหมดเลยพี่น้องจ๋า <laughs> ขอพักผ่อนก่อนนะคะช่วงนี้ สวัสดีค่ะเอายังยังยัง Merry Christmas <laughs> แล้วก็เตรียมพร้อมสวัสดีปีใหม่นะคะยายจ๋าก็หวังว่าวันที่หนึ่งนี้ สุขภาพจะดีกว่านี้เผื่อได้ขึ้นฉลองไลฟ์สดปีใหม่กับเขาเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะ หายเจ็บหายไข้นะคะพี่น้องจ๋า และก็ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ